สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภูสุขคนครับผม มื้อนี้กลับมาพบกับอันช่องเกษมคนขุนหาญนะครับผม Channel ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งถนน รอบ อันบ่ได้รอบดอกพี่น้องประมาณครึ่งหนึ่งของหนองสิครับผม กะอาซีรถใหญ่อาจจะขึ้นมาบ่ได้อันอาซีลบหลีกกันยากนิดนึงนะครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ถนนนี่มันยามกลางคืนก็จะมีอัน ไฟเปิดหมดคืนครับพี่น้องครับผมใส่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม เห็นไหมครับผมเนี่ยตามเสานะครับผม
แอน แอน
ไว้ได้หมดเลย
แอน
อ๋อพี่น้อง อันนี้เขาจะเฮ็ดอันเกาะกลางน้ำมั้งพี่น้อง ผมไม่แน่ใจคือกันนะครับผม โครงการน่าสิมาหลายปีแล้วล่ะก็ทำเพิ่งเฮ็ดนะครับผม อันนี้แกงแรงประมาณเท่าไหร่
ดาบี้หรือเปล่าฝรั่งเศส
น้ำลดแล้วครับพี่น้องครับผม น้ำบ่หลายครับมื้อนี้ อันนี้เป็นถนนในอันหนองสีครับผม หรือหลายๆคนอาจจะเคยมาสัมผัสช่วงอันยามแลงนะครับผม ก็สิมีแบบว่ามานั่งเล่นมานั่งหยังออกกำลังกายกันอยู่ในอัน เนี่ยครับถนนเส้นนี้ครับผม นะครับผม ก็อุ้ยมาตำรวจ มีอย่าง นี่ครับพี่น้องครับ มูลที่บ่ อยู่จังใดผมไม่แน่ใจเลยเนี่ย ไปได้บ่ล่ะ <laughs> ได้อยู่อ๋อครับเขาเจ้าอัน
แต่ตู้
ติดตั้ง สายไฟครับพี่น้อง
ทางไฟ เทศบาล
เทศบาล นาทีติดอันไฟอันครบ นี่แหละครับผมแต่ว่ารถมันก็ลบกันได้ลบกันได้อยู่ครับผมเพราะว่า เส้นมันใหญ่อยู่แต่ว่าก็เพราะว่ามันมีหัวมีอย่างนะครับผม เอา นี่ครับเขาจะเอามาตกปลา อันนี้น้ำมันนี่แห้งแล้วครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เบิ่งอัน พวกเล่นน้ำ <laughs> อันนี้เป็นมอง
ลุงเล่นน้ำลุง
เป็นอัน น้ำล้นนะครับผม เฮ้ยสรรหาบอกเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะขี่ให้ รอบๆแล้วครับผม แต่ก็จะมีรถขึ้นมาหลายอยู่ด้วยครับผมในนี่นะครับผม กาซี ช่วงแรกนะเป็นบรรยากาศที่มันงามครับผมเพราะว่ามันสิแนมเห็นภูเขาอยู่ฝั่งพุ่นครับผมทางขวามือผมเนี่ยครับผม เห็นไหมครับผม รถมอเตอร์ไซค์กับซีแลนหลายอยู่ครับช่วงนี้ นี่ครับพี่น้องครับผมข้างหน้าเห็นปะ แนมไปจะเป็นอันภูเขานะครับผม วิวกับสีงามครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหนองสีนะครับผม หลังจากที่เคยทายจะ น้ำท่วมน้ำหยางดาวให้มาเบิ่งว่าเส้นทางอัน รอบหนองสีมันจะมีอย่างแน่ส่วนมากเนี่ยทางน้ำแถวนี้ก็จะมี นกเป็ดน้ำนะครับผมแล้วก็นกกัน เขาเอิ้นนกหยางกับครับอันข้อน้ำเงินเงินครับผมก็จำว่าได้พี่น้องว่าเขาเอิ้นนกหยางครับผม เนี่ยคนมาตกปลากับหลายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับผม นี่ บรรยากาศก็ ละเล่านี่แหละครับผม ป่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเขตของผมไม่แน่ใจว่าเป็น เขาเจ้าว่าเป็นที่ของอันตชดนะครับผม เป็นป่าอยู่ที่ต้นไม้สูงๆนะครับผม นี่ครับผม
น่าจะเปิดโลซ้ำ
ก็ มันจะมีทางลัดออก3 ทาง 4 ทางครับผม ที่สามารถออกได้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็นี่ก็ทางออกอีกทางหนึ่งครับผม ก็ขอ จบคลิปเพียงไว้แค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม